สวัสดีค่ะพี่น้อง พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเบิ่งเราเก็บถ่านเนาะค่ะพี่น้องเราหมอดถ่าน เตรียมหมอดถ่านตากไว้ให้มันแห้ง ตามติดชีวิตยายล้วนสายลุยต่อนะคะเพื่อนๆ ก็สิหมอดถ่านเนาะค่ะพี่น้อง เอาละแล้วก็กล้วยออกมันก็ไหมดีเลยพี่น้องเป็นแทงเป็นแทงเหมือนยางงาม อันใดมุนเขาก็เอาไว้ใส่อันใดเป็นแทงเขาก็เอาขายพี่น้อง พอได้ใส่มีคนให้เขาแล้วก็เอาเขา แล้วแต่ บางคนเพิ่นก็เอาไปเพิ่นก็ให้เขามากินประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง ฐานเป็นก้อนดีดี ส่วนมากมันก็สิบ่ค่อยมุนดอกพี่น้องมันก็สิเป็นแทงของเพิ่นดีอยู่ เพิ่นเฮ็ดแบบนี้เอาเนาะค่ะพี่น้องมันง่าย โอ้ตกลุบ แล้วก็สิจุ่มน้ำ หมอดน้ำ หน้าฝนนี่มันก็ใส่สะดวกสบายพี่น้อง หน้าฝนก็ใช้สะดวกสบาย ถ่าน ตัวนี้บ่ได้เผาเตาอบน้ำเพิ่นเผาเตาดินเอาดินกบเอา เอาใบไม้คุ้มแล้วก็เอาดินกบ ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง พามาเบิ่งเล่าเห็ด ตามดูโอ้มือเล็กแท้เนาะจกทาน
ลูกกลางดีว่ะ
แนวอื่นมันก็บ่ทันใจ คืออันนี้เนาะค่ะพี่น้อง ปฏิขีด ที่หมอด เอาจังสิเฮาบ่ต้องไปหมอดในดินในดินละดินมันติด
นี่ทานหมดดิ้นได้
อืม
บ่ดีเลยบ่งามสกปรกตู้ล้างสะอาดเลยนี่
อืม ตัวนี้จุ่มมันก็สะอาดเลยวะ
คอนบ่กล้า
อ่านี่ก็งานเรา บ้านยายล้วนสายลุย ก็อยู่แบบนี้แหละพี่น้อง เอามันคนบ่มีคนทำมาหากินเห็ดให้กินกับสิประมาณนี้แหละคนบ่มีลูกมีผัว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทานเรากองไว้ กองหนึ่งมันก็สิได้อยู่มั่งสองสามถุงเนาะยายได้บ่สองถุง
กล้องหน่อยก็ถุงเดียวฮะ
อืมขันกองน้อย
พ่อถุงก็มีมันคืออะไรจังสิกล้องหน่อยกล้องใหญ่มันเก็บอะไรกันยังบ่เห็นหลายได้เท่าละน้อยพอได้ใส่ได้ยั่งไปเถอะ
อืม เดี๋ยวจะเฮา แม่น อืมมันเคลียร์แล้วมันก็บ่ไหวเนาะ
อืมเก็บแล้ว
ตากไว้ เลี้ยงไว้เรื่อยๆแล้วคนมันแล้วคนโมโหอยู่ซื่อพี่น้อง
คือหอยต้นสิ
เฮ็ดอยู่หมดมือ
หนามันหดมายันบ่ยันมาใหม่บ่บ่บ่
นี่คันแตกปอแปะปอแปะจังซี่ก็อาจสิบ่หมดนี่ มันสิมันสิคืนเขาเอิ้น จังค่อยมาหดใหม่ บางเทื่อน้ำมันบ่เข้าถึงข้างใน เวลามันแห้งมันก็สิคุงขึ้น ขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะเด้อขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เขามาเป็นกำลังใจให้ยายล้วน สายลุยเขาเอิ้นแต่ยายล้วนกระดูกเหล็กยายล้วนสายลุยพี่น้องทางพี่เขาเอิ้นเราบ่เห็ดบ่นั่งบ่เศร้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะสำหรับ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ